ปลาหมึกหั่นง่ายมาก ปลาหมึกสดมาก เนื้อเด้งนวล สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเฮียใช้มาเล่านะคะ EP นี้ก็เป็น EP ที่เราจะมาให้คุณยายมาลีนะคะ สอนทำอาหารอีกแล้วค่ะ เมนูอาหารนี้นะคะ วันนี้คุณยายจะให้เอ๋ทำอะไรคะ
อ๋อ แกงเขียวหวานปลาหมึกยัดไส้หมูนะคะ
และทำไมถึงเป็นปลาหมึกยัดไส้หมูสับอะคะ พอดีว่าเราก็เคยได้ยินกันแค่แกงเขียวหวานไก่ แกงเขียวหวานใส่พวก เนื้ออย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ปลาหมึกไม่เคยกินเลยค่ะคุณยาย
มันให้แปลกไงคะเป็นสูตรโบราณที่คิดค้นขึ้นมาใช้ปลาหมึกยัดไส้หมูแล้วก็แกงเขียวหวานที่ไม่ค่อยมีใครเขาทำกัน นี่เป็นคล้ายๆกับว่าเป็นคนโบราณทำ
ใช่ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาลองดูกันนะคะว่าปลาหมึก ยัดไส้ที่อยู่ในแกงเขียวหวานเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงและรสชาติเป็นยังไงค่ะ ไปดูสูตรกันเลยค่ะ
ค่ะ แกงปลาหมึกโลหนึ่ง
ใส่หมูแล้วเหรอคะ
ปลาหมึกค่ะใส่หมูละค่ะหมูยัดไส้ หมูก็ประมาณ3 ขีดปลาหมึก1 โล ปลาหมึกสดนะคะปลาหมึกนี่ต้องสดจริงๆนะคะที่ยังไม่ได้ลอกหนังนะคะปลาหมึกมันจะมีสองอย่างนะลูก ที่เขาลอกหนังเห็นไหมขาวๆอันนั้นเขาใช้น้ำยากัดแล้วก็ไม่ใช่ปลาหมึกสดถ้าเป็นปลาหมึกสดต้องเป็นมีหนังติดอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ ม่วงแบบนี้ใช่ไหมคะ
อ่าค่ะใช่ค่ะ
โอ้นี่เป็นความรู้เลยนะคะไม่เคยรู้มาก่อนเลย
อ่า แล้วหนูไปซื้อทานหนูอย่าไปซื้อที่ปลาหมึกที่เขาลอกขาวๆนะเขาใช้น้ำยาด้วยน้ำยากัด
อ๋อ
ทานเข้าไปแล้ว
ไม่ดีใช่ไหมคะ
ไม่ดี อันนี้นี่มาจากทะเลแท้เลยแบบว่ามีหนังแดงเห็นไหมคะเนี่ยหนังปลาหมึก เนี่ย
อืมน้ำพริกคุณยายนี่ประกอบด้วยอะไรบ้างคะ
น้ำพริกนะคะมีเป็นตะไคร้สองต้นนะคะ ลูกมะกรูดลูกหนึ่งแล้วก็ข่าประมาณสัก หยิบมือหนึ่ง ก็กระเทียมก็ประมาณสักครึ่งขีดหัวหอมประมาณขีดหนึ่งกะปิประมาณช้อนชา แล้วก็ใช้พริกไทย ค่ะแล้วก็ใช้พริกขี้หนูสวนโขลกโขลกให้ละเอียด กะทิสดนะคะใช้หัวกะทิ
ก็ไปเคี่ยว
เคี่ยว
คุณยายคะกะทิที่เราใช้อันเนี้ยค่ะใช้ประมาณกี่กิโล
นี่นะคะก็ใช้ กะทิครึ่งโลค่ะเป็นกะทิสดนะคะไม่ใช่กะทิกล่องนะคะเคี่ยวให้แตกมันแตกมันแล้วถึงจะเอาน้ำพริกลงไปผัด
ค่ะวิธีการดูกะทิแตกมันนี่ดูยังไงอะคะคุณยาย
ดูว่าเคี่ยวไปนะลูกนะถ้าว่ากะทิแตกมันเนี่ยเขาจะ มัน เนี่ยเดี๋ยวลูกเป็น
อ๋อเป็นไข่
ไข่เป็นเหมือนน้ำมันนะคะ แล้วเราก็ถึงจะเอากะทิเอาน้ำพริกใส่ลงไป
อ๋อ อันนี้คือแตกมันแล้ว แล้วก็ใส่น้ำพริกไปหมดเลยนะคะ
ค่ะค่ะ จ้ะ
คุณยายใช้น้ำเปล่าผสมไหมคะ
ไม่ค่ะ ไม่ใส่เลยใช้กะทิแท้ๆกะทิล้วนๆแล้วจะมีหางกะทิถ้าว่ามันข้นเกินไปจะมีหางกะทิอยู่ มันจะมีหัวกะทิกับหางกะทิ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องผัดให้หอมนะลูกนะ ถ้าผัดไม่หอมก็ไม่อร่อยต้องผัดให้หอม
อันนี้ก็รอให้สุกแล้วเราก็ใส่ปลาหมึกได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเนี่ยหนูก็จะใส่เดี๋ยวมันจะแตกมันจะปุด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 มันจะมันของมันกะทินะคะไม่ใช่ ที่เขาแกงขายตามตลาดอะเขาจะเอาน้ำมันอะน้ำมันพืชอะใส่ลงไปเพื่อให้ดูแล้วมันน่ากินนี่ไม่ใช่ค่ะใช้กะทิสดค่ะ
อ๋อ อ๋อ อันนั้นเป็นทริคของที่ตลาดที่เขาขายข้าวแกงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จากการที่คุณยายเคยบอกประวัติเราไว้เบื้องต้นคือคุณยายเนี่ยเคยขายข้าวแกงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณยายเนี่ยก็จะ รู้ทริคของพวกขายข้าวแกงแต่คุณยายเนี่ยไม่ได้ทำแบบนั้นนะคะทุกคน ใช่ ก็บอกไว้ก่อนเพราะว่าเผื่อใครไม่รู้นะคะ เห็นกะทิมันๆนะคะ คิดว่าเป็นกะทิที่แตกมันแต่จริงๆอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราทำกินเองดีกว่าค่ะ ง่ายค่ะไม่ยาก
นี่หนูเห็นไหมมันแตกมันขึ้นมาเอง เนี่ยเวลาทำให้หนูดูไงว่าเออนี่มันกะทิจริงๆแตกมันขึ้นมาไม่ใช่เราเอาน้ำมันพืชลงไปใส่เห็นไหมน้ำมันขึ้นแล้วหนูเนี่ยหอมแหละ
อ๋อ
หางกะทิลูก
อืม
เนี่ยแหละเขาเรียกหางกะทิพอละพอละลูก
ค่ะ
เอาก่อน อันนี้จะไม่คาวหนูเพราะว่าปลาหมึกยัดไส้หมูนี่เขานึ่งมาแล้ว
เอาใช้วิธีการนึ่ง
นึ่งหนูเอาหมูยัดไส้ปลาหมึกแล้วก็นึ่ง
ค่ะ ก่อนที่จะมาทำแกงเขียวหวานเนี่ยก็คือเอาปลาหมึกยัดไส้หมูและเอาไปนึ่งก่อนนะคะ
ปลา
อันนี้ปรุงรส
จ้ะ
ด้วยน้ำปลาอย่างเดียวเลยเหรอคะ
ค่ะค่ะค่ะ
น้ำปลากี่ช้อนคะคุณยาย
2 ช้อนค่ะ2 ช้อนพอแล้วจ้าเลยเขาไม่จะทานเค็มเข้าไปปรุงเอาเอง
2 ช้อนโต๊ะนะคะ ปรุงอะไรเพิ่มไหมคะคุณยาย
น่าทาน ไม่แล้วลูกเดี๋ยวก็ใส่เนี่ยอันนี้พอเดือดเสร็จเรียบร้อยนะคะก็จะใส่มะเขือพวงค่ะ เป็นผักค่ะ ใส่มะเขือพวง รอสักพักหนึ่งหนูไอ้นี่ใส่แล้วยกเลย
ค่ะ
ยกขึ้นเลยเดี๋ยวให้รอไอ้นี่สุกนิดหนึ่ง
ทำไมถึงต้องใส่อันนี้ทีหลังด้วยอะคะ
ทีหลังก็เพราะว่าถ้าใส่ไป พร้อมกับทุกอย่างนะคะผักนี่ก็จะไม่สวยผักนี่ก็จะดำเหี่ยว
อืม
ต้องใส่แล้วก็ยกลงเลยแล้วผักก็จะดูสด
เราเอาแค่ความหอมจากเขาใช่ไหมคะ
ค่ะ ความหอมความอร่อยนะคะมีกลิ่น มีใบมะกรูดนะคะแล้วก็มีพริกสดหั่นมีใบโหระพา ค่ะ ที่เป็นเครื่องปรุงชูรสของแกงเขียวหวาน
ใกล้จะได้กินแล้วค่ะทุกคน ค่ะ
พอมะเขือสุกนะคะก็ ลงผักเลยค่ะ
ใส่หมดเลยไหมคะ
ค่ะค่ะ
คนแล้วก็ตักขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ค่ะพอเดี๋ยวมันจะสุกเองหนูมันร้อนนะ
โอ้ย หอมมากค่ะ สีน่าทานมากค่ะ เขียวแดงตัดกันดี ขอคัดตัวเป้งๆไปเลยนะคะคุณยาย โอ้ ใครเคยทานบ้างคะ แกงเขียวหวานปลาหมึกยัดไส้หมูสับค่ะ ค่ะ และเราก็ได้แล้วนะคะสำหรับแกงเขียวหวานปลาหมึกยัดไส้นะคะ เป็นเมนูโบราณแล้วก็แปลกมากเลยค่ะ คุณยายไม่เคยกินนะคะ แล้วก็คิดว่าวันนี้นะคงจะอร่อยน่าดูเลยค่ะ
เนี่ยแกงเขียวหวานปลาหมึกยัดไส้ค่ะ สูตรโบราณแท้ๆค่ะ มอบให้น้องเอ๋ค่ะ
ขอไปชิมก่อนนะคะ วันนี้ค่ะเอกก็ต้องขอขอบคุณคุณยายด้วยค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราเจอกันกับคุณยายคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวของเราไปชิมกันค่ะ และปลาหมึกแบบ เปื่อยเด้งๆ เนื้อขาวๆสดๆแบบนี้นะคะ ปลาหมึกหั่นง่ายมาก ปลาหมึกสดมาก เนื้อเด้งนวล แต่ยังกินไม่ได้นะคะทุกคน เป่าก่อนค่ะ ชิมแล้วนะคะ ไม่เคยกินปลาหมึกกับแกงเขียวหวาน ซึ่งมันน่าแปลกตรงที่ว่ามันเข้ากันดีมากค่ะ ทุกคนต้องลองชิมนะคะ เอ๋ confirm อีกแล้วค่ะ เมนูนี้เด็ด ใครอยากให้ทำเมนูอะไรเพิ่มเติมนะคะ สูตรคุณยายมาลีนะคะทำง่ายค่ะ แล้วก็เป็นเมนูโบราณนะคะ เม้นมาได้ข้างล่างเลยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ